บางครั้งเราคิดว่าใจสงบ แต่ลึกๆ แล้วยังเต็มไปด้วยคลื่นใต้น้ำ อุปกิเลสคือสิ่งมัวหมองที่แทรกซึมอยู่ในใจ ไม่ชัดเจน แต่ค่อยๆ ทำลายความใสของจิต อยากเด่น แต่แฝงด้วยอิจฉา อยากดี แต่ไม่ยอมรับความผิด อยากสงบ แต่ยังโกรธเงียบๆ อยู่ข้างใน ทั้งหมดนี้คืออุปกิเลส ทั้งราคะ โทสะ มานะ อัตตา ดูเหมือนไม่รุนแรง แต่กัดกินความรู้สึกดีทีละนิด การภาวนาไม่ใช่แค่ให้จิตนิ่ง แต่คือการซื่อสัตย์กับใจ ยอมรับสิ่งที่แทรกอยู่ในเงา และค่อยๆ ชำระมันออกไป อุปกิเลสา จิตตัสสะ อุโภ ธัมมา อนุปปกา ธรรมทั้งสองคืออุปกิเลสของจิต ไม่ควรให้เกิด จิตที่สะอาดไม่ใช่จิตที่ไม่มีอะไรเลย แต่คือจิตที่รู้ทันและไม่หลอกตัวเอง